ไอ้ไก่เฮ้ย
เหรอครับ ไอ้โหลน้องพี่อยู่ทีซีอยู่ทีซีมีอะไร
ข้าข้าจะข้าจะขอซื้อท่านเนี่ย
ติดต่อจูวอนเลยติดต่อจูวอนเลยจูวอนมี
ครับ
ได้
พี่ห้าร้อยตัวขายหมดเลยนะไม่เก็บไว้นะ เก็บไว้แค่เพน เก็บไว้แค่เพน
ไอเกมโดนกี่ใบวะเกม
พี่ถ้าถ้าพีรอบนี้มันต้องเก็บไว้ขายรอบไหน ว่า
ร้อยใบวะ
รอบนี้ทั้งหมด
ไม่เพ
ห้าพันใบเหมือนโอริโอเลย
ไอเกมโดนกี่ใบเกมโดนกี่ใบมานี่ดิมึงอะ
รอสภาอยู่เนี่ยสภา
มานี่ดิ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 มานี่มาใกล้พวกกูดิมามานี่มานี่มามา
พันมันจะออก
มากลับบ้านนะลูกมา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  ไปไหนมาเอ้ยฮะเนี่ย ป๊าป๊าเกมเขารอเนี่ยฮะไปไหนมาเนี่ย ฮะกลับบ้านนะหาทางกลับบ้านเจอแล้วใช่ไหมลูกวันนี้ป๊าป๊าเขาฝากถามมา หาทางกลับบ้านเจอแล้วเนาะวันนี้มี จี พี เอส นะ ไม่มึงรู้ไหมมึงโดนเขากระทืบเพราะเขาเขามีลูกเล่นอะไรใหม่กันตึมเลยอะไรเนี่ยมึงอะ
ไอ้ก็ สภาก็อะไรก็ไม่รู้ช้าเหลือเกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยสิบสิบห้าทียังดูไม่เสร็จเลย
คือ มันดูนี่ดูคลิปไอ้สัส
เออมี body cam
มี body cam ติดตัว
ไม่คือมึงมึงมึงไปบอกเขาว่ามึงไม่ได้เป็นคนแทงใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามึงรู้ไหมเนี่ยมันมี body cam น่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ยมึงอัปเดตไหมเนี่ยว่าเขามี body cam ติดตัวกันเนี่ย
หรือว่าแพทเลย
มึงเพิ่งรู้เลยใช่ไหม
รอเลย
โอเค
คือแพท
ก็นั่นแหละมอบ
ก็งานหยาบงานซวยนะไอ้สัตว์
กูจะมอบดีๆ กูจะมอบกับทีซีก่อนเลยกูจะไม่ห้ามใส่ทีซีเว้ย
สวยนะมึง
ได้ก็ก็ ถ้าถ้าเขาให้เอาคนเขาเท่ากันก็ได้
เห็นเขาบอกมึง jet lag นี่ใช่ปะ มึงหาย jet lag ยังมาลงเครื่องมายังไม่ทันหาย jet lag เลยเชียโดนเลยสัส
กินข้าวบนเครื่องยังไม่หายอิ่มเลย
เออ มึงโดนกล้องกระดุมเขาอะกล้องกระดุมอะ มึงเห็นว่าคนไหนใส่กระดุมมึงก็ไปคนนั้นแหละที่ถือกล้องคนไหนใส่เสื้อที่มีกระดุม
กูมองไม่กูมองไม่เห็น
เสื้อกระดุมกล้องกระดุมไปดูดิคนไหนใส่กระดุมอะไอเสื้อปกอะ น่ามีเสื้อปกที่ใส่กระดุมอยู่ พูดให้กูชื่นใจดิสามสิบ
สภาครับสภาอีกนานไหม
กูว่ามีสิบเชื่อกูเดี๋ยวตรงเนี้ย
กูเห็นมันยืนอยู่สี่น่ะ
อีกนานนี่ขอคนเข้ากันได้ป่ะครับ
อ๋อคนเข้าเว้ย
เฮ้ยมีใครมีโทรศัพท์ป่ะพี่ขอโทรศัพท์มาดิ ซีมาป่ะ
ต้องให้มันเอาเข้านะไอ้เกมอ่ะไอ้เหี้ย
โทรศัพท์โทรศัพท์ผมเลยพี่
ไม่ใช่ว่า
ใช่เดี๋ยวเอาพี่มีโทรศัพท์ป่ะ
เอาเข้าไม่ได้นะไอ้เหี้ย ได้สูสีหน่อยคุย
เลขเจ็ดสามหก ฮัลโหลครับคุณดี อีกนานไหมครับ งั้นผมขอเอาคนเข้าก่อนได้ไหมครับ โอเค
เห็นปะเห็นปะกูบอกแล้วทรงนี้
กูว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ใต้พรมเหี้ยเกมอะเชื่อกูดิ
มีมีเพื่อนมี
โทษพี่โทษโทษโทษ <laughs> เอ้าผมกินไปใครวะ
ไอ้เฮียดีมันมาแล้วเหรอวะ
เจ็ดสามอะใครวะ
ไอ้เฮียนี่ไม่เห็นหน้าเห็นตานะไอ้สัตว์ทำงานทำการกันไปไหนวะไอ้เฮียขยะ
ดีไหนพี่พี่แจ็คดีไหนพี่
ไอ้เฮียดี
ไอ้เฮียนี่ไงไอ้เฮียเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
กะโหลกไอ้เฮีย
สามารถดูอ๋อดูดูดูก่อนมีอะไรวะ
อ๋อ
คาเทียอยากเล่นมาครับคาเทียคาเทียอยากเล่นปะ
อ๋อ
อืมต้องบอกงี้ครับ ถ้าเอาจริงๆอะไม่อยากเล่นแต่ถ้าเกิดสมมติอยากเล่นถ้าได้เล่นจริงๆผมขอเล่นแบบไม่พกบัตรประกันนะ
โอ้
ขอเล่นเลยนะครับ
ใจผมอะไม่อยากเล่นครับแต่ถ้าเกิดได้เล่นจริงๆอะขอเล่นแบบไม่พกบัตรประกันนะครับ
เออ
เพื่อเพื่ออะไรครับทำเพื่ออะไรครับ จะหนีแล้วเหรอครับ
ไม่หนีครับก็เล่นก็วัดกันไปเลยกลัวอะไรครับ
ถ้างั้นเล่นสักสามร้อยใบเอาป่ะครับ
ไม่ต้องพกบัตรประกันนะครับอาวุธใครหมดก่อนก็แพ้ครับแค่นั้น
มันมันเหมือนคนขี้แพ้พร้อมหนีอะครับเล่นแบบนั้น
บ้าวะ
อืมก็วัดกันเลยครับหมดก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ
พี่อยู่ครับเอาสปริงให้สองอันเลขแล้ว
ไอ้เหี้ยมันพร้อมหายร้อยเลยด้วยแจ็ค
ผมมีบัตรประกันเยอะดิผมอยากใช้บัตรอ่ะหรือว่าคุณไม่มีครับ
ถ้าถ้าเล่นบัตรประกันก็ไม่เล่นครับ
มึงว่ามันไปเจออะไรมาวะไอ้เหี้ยสมองแล้วพูด
ถ้าเล่นก็ไม่ถ้าเล่นก็ไม่ต้อง
มันไปรบกับใครมาเปล่าวะมันไปอยู่กับรัสเซียอะไรเปล่าวะ
แม่งไปเจอใครมาวะสงครามที่มึงโจเจอมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยจับมันเนี่ย
ไม่พกบัตรประกัน
ลองดูได้ครับ
โอ้ย
ไม่มีตังค์ซื้อบัตรเหรอวะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ทำไมไม่เล่นบัตรประกันแล้วก็ย้ำไปในตัวล่ะครับทางนั้นอ่ะจะมีค่าเท่ากันมาครับ
ไอ้นั่นยังไม่ตื่นเลย
ช้าดิ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ช้าด้วยไอ้
มัน
ใจถึง
มันเพิ่งบินออกมาจากสงครามโลกป่าวะตอนนี้ ไอ้เฮีย
โอเคผม <coughs> ตัดสินแล้วนะครับ ก็คือหลักฐานที่ใช้หลักฐาน
ตะโกนหน่อยครับ ที ซี รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อย
ระบุตัวคนถือ body cam ไม่ได้ ไม่มี delete กลายเป็นหลักฐานใช้ไม่ได้
เออ
เปิดตะโกนให้หน่อยครับทีซี
เขาบอกเล่นไม่ได้ครับพี่
ก็คือหลักฐานหลักหลักฐาน body cam อะครับ ใช้ไม่ได้ เพราะว่าระบุคนถือ body cam ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้กด <coughs> ไม่
อ่าอันอันนี้
ไม่ได้มีชื่อขึ้น
อันนี้ไม่ตามข้อตกลงอันนี้ไม่ตามข้อตกลง
ไม่ได้กด delete เพื่อระบุคนถือ body cam
อันนี้ไม่ตามข้อตกลง
มันก็เลยใช้ไม่ได้
ใช้อีโมดสภามันจะโดน
ไอ้เหี้ยเกมจะรอดเพราะอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์
โอเคครับงั้นก็ตามนั้นครับ
ไอเกมยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ปัดตกครับเรื่องนี้ไม่ได้
ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มไอ้สัตว์ยิ้ม
ว่ายิ้มแฉ่งเลยเฮีย
ครับ
เออ
ต้องรออะไรอีกไหมครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องรออะไรแล้วครับแยกย้ายได้เลย
อ่ะรู้แล้ว
ดีครับ แต่ว่าตรงนั้นเขามีหมอเห็นเขาบอกแบบนี้สองแก๊ง
อะไรนะครับ
ใช้หลักฐานใช้พยาน
ใช้พยานบุคคลไม่ได้
ตีนายแบบของจัดอะ
เสร็จแล้วมั้งไม่มีอะไรมั้งไป
ไอเกมไอเกมเดินบิดตูดออกกูบอกเลย
เอ๊ะแต่ว่าเหมือน
ยิ้มว่ะ
เหมือนเห็นคนยิ้มนะในเนี้ยเมื่อกี้ไม่มีใครยิ้มเปล่าวะ
เมื่อกี้แม่งอมยิ้มเลยแอะยิ้มแฉ่งเลยดิ
ไปไปน้องไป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 
นี่ กูชอบตรงนี้แหละนี่แหละนี่แหละ
ใครตะวันไม่
แก้มกี่ไอเกม
กูขอเบิร์สีแปดกันเว้ยกูขอเบิร์สีแปดไปแล้วน้องใครอยู่ก็อยู่ใครอยู่กับตัวรอดเองเด้อ
ไปแล้วจ้า
กูขอเข้าหลังสภากันเด้อใครออกก็ออกก่อน
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
เออ
เออหารอหารอ
กูไม่มีบัตรประกันไอ้เหี้ย
ไม่มึงก็เนี่ยมึงก็เนี่ยเวลาที่มันไม่ตีมึงเนี่ยมึงก็ไปฟื้นฟูเลยเนี่ยมึงขอทีซีฟื้นฟูเลย
ไม่เอาจริงๆของอะมีเยอะอยู่พวกไอเนี่ยพวกทำบัตรประกันอะมีเยอะมีเยอะแบบเยอะเลย
อ๋อมึงก็ยังไม่ได้เซ็ตใช่ไหมแต่ยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลยแล้วคน
ถ้ามึงจะใส่ออกมันมึงใส่ปะล่ะ
แล้วน้องก็น้องก็ยังเข้าสล็อตไม่หมด
เออ
คนที่แบบเคยออกไปตอนนั้นอ่ะ
อ๋องั้นมึงก็ไปเตรียมตัวให้พร้อม
ก็เลยจริงๆอ่ะจริงๆเมื่อกี้นะจะเอาเข้าอยู่ ถ้าเกิดสมมติแบบ
ได้ตี
ไอ้นี่อ่ะอืม
กูถามมึงหน่อยเกมมึงไปเจออะไรมาวะทำไมมึงนักรบก้าว
ว่า
ไม่ใช่มันมันไม่มีบัตรประกันนี่
ไม่ต้องขู่แม่งก่อนดิมันจะได้ไม่กล้าเล่น
นี่นี่นี่อ่ะมันได้ยินนะไอสัตว์
ได้ยินไม่มี
มีอยู่ในรถ ซี แปด สีดำเนี่ย
ต้องขู่แม่งก่อนนะนะไอ้เหี้ย
เอาถ้าเล่นไปใครเจ็บอ่ะ
ไปไปไปทำผลงานกูเห็นดิไป
มึงไง
ไปทำ
ไม่แต่พูดถึงอะมันก็เจ็บเหมือนกันถ้าเกิดไปโอ้โหก็ต่างคนต่างมันเจ็บทั้งคู่อะถ้าสมมติมันเล่นไปเนี่ยมันไม่มีทางหรอกที่ได้อุ้มฝ่ายเดียวต้องมีตัวลงตัวหลุดบ้างแหละอุ้มหายสักสองชิ้นมันก็โดนคนอื่นบ้างแหละ
มึ
มันก็จะมีแก๊งอื่นช้อนบ้างแหละ ไม่มีทางอะไม่มีทางอะไม่เป็นไปไม่ได้อะไม่ไม่ไม่มีทางอะ
ไปเต็มของมาไปมึงอะแล้วก็คนเข้าซะ แล้วก็คาไว้อะแล้วมึงก็ใส่แม่งดิ
จริงเดี๋ยวเอาคนเข้าเข้า
กูอยากกูอยากไอ้นี่กูอยากดูมึงเล่นไอ้ไม่หรอกกูอยากเห็นมึงเล่นไอ้เหี้ยนี่ไอ้อันใหม่ที่เขามา
ทิ้งไว้ แบบ ไม่ใช่อะไรเนี่ยสามทุ่มครึ่งเนี่ยมีซ้อมด้วยเนี่ย
เอ้ยไอ้ไอ้สรุปเขา
ซ้อมอะไร
ไอ้เจ็ด
ไอ้เหี้ยใครเขาซ้อมกันวะไอ้น้อง
ใช่
ไม่แต่แต่แต่พูดจริงนะเมื่อกี้นะแบบถ้าไม่
ใช่
ถ้ามันกล้าเล่นก็สวย
มึงอะสวย
มันจำกัด
รอเฮีย
ไม่จำกัดใส่ได้แค่หนึ่งคน
เอ็ม พี ที่นี่สวยมากครับพี่
เป็นหมอก
ใช่
ไปทำผลงานกูเห็นดิยังไงสรุปมึงจะเอาไงต่อชีวิต
ไอ้เหี้ยเกมมึงโอ้ควายมึง
ไม่กลัวแต่ถ้าเมื่อกี้นะถ้าถ้าเมื่อกี้
เพราะว่ากูจะบอกให้ก็คือตอนเนี้ยแก๊งที่มึงเคยเห็นแรกๆที่อยู่ไปก่อนมึงอะเห็นไหมมันก็กลับมาหมดละ
ไม้ของอะมีมีไม้มีมีดมีเยอะของอะมีอาวุธอะมีเยอะ
แล้วรถอะแล้วรถอะหาเช่าร
ถอะไม่มีแต่ว่าอาวุธอะมีเยอะอาวุธมีทุกคน
รถอะเช่าได้รถไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออ
มึงก็แค่
เอางี้กูจะบอกงี้แล้วกัน อาจจะเติบใหญ่ ในใต้ล่า แต่อาจจะเป็นขี้ข้าในสังเวียนของจริงมึงเข้าใจคำนี้ปะ
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวมึงก็เข้าใจ
โอเค
ไม่เนี่ยถ้าแม่มึงมึงก็ไปเอาคนเข้าแล้วมึงก็ไปทำของรอเลยมึงเชื่อกูดิเฮียมันเอามึง
เดี๋ยวสักวันหนึ่งมึงก็เข้าใจว่าที่กูพูดคืออะไร มึงพิสูจน์ที่อื่นได้แต่มึงไม่กล้าพิสูจน์ที่เนี่ย มึงต้องถามใจตัวเองแล้วว่า มึงใช่เกมคนเดิมเปล่า
เอาจริงๆก็ไม่เอาจริงๆอะถ้าถามว่าเอาจริงๆ
เล่นหรือว่าเหี้ยอะไรเงี้ยมึงก็จำ
ถ้าถามเอาจริงๆอะไม่ได้กลัวน้องอะไม่คือคือน้องคือคนอะมีสามสิบอะอยู่ครบคนอะอยู่หมดทุกคนมีหมด
อืม
คนอะพร้อมแบบรอแล้วแต่แบบถ้ามันได้เล่นเมื่อกี้เนี่ยคนแบบ
อืม
มีหมดอะคนอะคนอะไม่ได้ติดเลยคนกับอาวุธอะมีหมด แต่มันก็หลายอย่างคือเรื่องรถเลยเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรเงี้ย
รถมันเช่าได้เกมรถอะมันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องรถอะ
ตามนั้น นี่กูว่ากูคิดว่ากูเนี่ยกูโอ๋มึงสุดแล้วนะปกตินี่กูไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจแล้วพวกเหี้ยๆอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำตามที่สัญญาไม่ค่อยได้อะแต่ถ้ารอบนี้รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายที่กูคุยกับมึงละในสุดท้ายจริงๆละตามนั้น ไปอัพแพดอะไรที่เรียบร้อยอ่ะแล้วมันก็ลอง ตัดสินใจดูเอา
body cam อะไปอัพแพดมา ถือได้แค่สองคนในแก๊งอะ
ลองดู
มึงก็ไปหาใครถือมาลอง
แล้วมันถือ
ลองไปศึกษาเอง
มันถือจากไหน
ถามทีซีเลยมึงไปคุยกับทีซีเลย
มึงแค่ต้องไปลงรายชื่อสองคนไว้ที่เหลือมันก็แค่อัด GoPro
มึงก็ให้มันทำเองให้มันทำเองให้มันอับให้มันไอ้นี่เอง
มึงต้องไปถามเขาอะ
มึงต้องดิ้นรนเองอะ แค่มาบอกเฉยๆว่ามีอะไรเข้ามา
กูถามแล้ว zero point ไอ อี เอ็ม พี อะมันยังไม่ไอ้นี่เว้ยคือเขายังไม่ได้คิด gameplay มาเขาให้ทีซีเป็นคนจัดการเขาเพิ่งมาบอก
ไม่ได้คิด gameplay เหี้ยอะไรก็กลางแล้วรถก็พังแล้วก็คือ gameplay แล้วไอ้เมโลเอ้ยโอ้เดี๋ยวกูสอกแม่งเลยสัตว์
หมายถึงแบบว่า สมมุติว่า story หนึ่งใช้ได้กี่อัน หรือว่ามันใส่ได้ตัวกี่อันแค่นั้นเองกูถามเขาว่าเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันจะร้องไงไอ้เจ๊เคเดี๋ยวเว้ยเจ๊เคเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่
จริงจังเกิน
คือผมอยากรู้ไงเพื่อน
แต่
ก็เหมือนทั่วๆไป
ทีซีทีซีเขาให้เล่น airdrop พรุ่งนี้
เออเอาไอ้เกมเกมไงเนี่ยเกมเกมเกมเขามาหามึงเนี่ยเกมเขาได้คุยกับมึงเปล่า ไอ้เกมคุยเขาหน่อย
เขา
เกมคุยเขาหน่อยคุยเขาหน่อยเกมเขายืนมองมึงเนี่ยไงเนี่ยโอ้ยกูใช้ตาขวามองเนี่ยกูหันเมื่อกี้
ดีนะกูหันหลังอยู่มองไม่เห็น
เกมหันไปคุยเขาหน่อย ลองคุยดูเอา คุยแบบแมนๆอ่ะพร้อมวันไหนมาชนเลย
เออมึงก็คุยไปเลย
ไม่ก็เดี๋ยวพร้อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปมันไปเองอยู่แล้วเพื่อนถึงเวลาเดี๋ยวมันมาเอง
ไม่เดี๋ยวมึงก็หนีแล้วเพราะว่าวันนี้คือมึงมาแค่ปั่นหัวเขาคนเฉย
ไม่มีหนีอ่ะถ้ามีหนีให้ตังค์ยุบแก๊งไปนานละ เมื่อสามวันก่อนชาแซงว่าถามเออจะให้เอายุบแก๊งเลยไหมเออนี่ก็ว่าเออเอาทิ้งไว้ไม่ต้องยุบหรอกแต่ให้ตัดสิทธิ์ไอ้นี่ไปก่อนก็ได้ airdrop กับเพชรเพราะว่าเดี๋ยวแก๊งอื่นเขาไม่ได้เล่นไงมันเสียสิทธิ์แก๊งอื่น
ๆไม่แต่เขายังไงเนี่ยข้างหลังเนี่ย เขายืนเขายืนปัดเป๋ใส่มึงอะมึงทนได้วะ
ส่งผมคุณคุณด้วย
ฮัลโหลครับ อยู่สภา
โอ้ครับผมแหม มีอะไรให้บริการพอดีเลยช่วงนี้
อยู่สภาเลยค่ะ
รับบริการด้านไหนดีครับผม
โอเคครับ
รับบริการด้านไหนดีครับตอนนี้
อ๋อ จะมาเทรดรถครับ
โอ้ได้เลยครับผมเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับมาครับมา
พี่แจ็คสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่
อันนี้นะครับเนี่ยนี่คือน้องชายผมนะครับคนที่หล่อที่สุดในโฮปนะครับผู้หญิง ไม่มีไม่มีแฟนนะครับโสดด้วยครับอันนี้
ฮะคือคือคือมีครับมีครับมีมี
โสดโสดด้วยครับ
มีครับมีมี
สนใจไหมครับสโนเบลวิลลิช
มีแฟนครับมีแฟนแล้วครับพี่
แก๊งที่หล่อที่สุดอะเฮีย
งานงานนึงใจ
เฮียเมื่อกี้ยังเสี่ยวเพื่อนกูวิ่งตามกูวิ่งตามไปในสภาดิสนีย์กูเฉยเลยอย่างรั่วเลย แก๊งยังเสี่ยวอ่ะเฮีย
โดนเพื่อนไอ้เว้ยโดนเพื่อน
เฮ้ยอะไรเกมเฮ้ย
โดนโดนเพื่อน
ตอบโต้หน่อยดิ
ไม่โดนเพื่อน
เฮ้ยตอบโต้หน่อย
แล้วสรุปเราเต้าไง
เฮ้ยเกม
ผมรอเข้าสภา
เข้าตอนนี้เลย เชื่อกูดิเกม
ไม่ยังไปเซ็ตหลายๆอย่าง
อ่ะ สุกนี้อ่ะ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 
เออสุกนี้อ่ะ
สุกนี้อ่ะสุกนี้อ่ะ
เอางี้ถึงเวลาเดี๋ยวมา
พี่เกมหัวเมืองสวัสดีครับพี่พี่เกมหัวเมืองสวัสดีครับพี่ชาย
มีลิสรับพี่เข้าแก๊งไหมวะ
โอ้ยไม่ไม่เป็นไรครับพี่เกมหัวเมือง
เบลบอกช่วงนี้ผมก็แย่พี่
โอ้พี่
เบลเบลน้อง
ไม่ช่วงนี้พี่รันหัวเมือง
เลมอนหนึ่งเมตรหนึ่ง
ตลอดยังว่างสนใจพี่เข้าไปอยู่ในแก๊ง
ไม่เป็นไรครับพี่ชายเฟี้ยว
โอ้โห
สุดแดงหัวเมืองพี่
จะให้พี่รอกี่ปีวะน้อง
เอ้ย
เบลน้องเบลเบล
ดูดิพี่เกมอันนี้เป็นผม
เกมเสียนะเกมเสียนะเกมเสียนะ
แต่แต่แต่ผมข้องใจนะครับผมข้องใจนะเปลี่ยนสีน้ำเงินหนีผมใช่ปะ
อุ้ย
แค่นี้แหละ
อุ้ยอุ้ย
พี่เกมแรง
ผมใช้จนเบื่อแล้วครับชอบใช้ลายสีอ่ะพูดตรงๆ
นาน
ไม่ไม่งั้นไม่ลองใช้สีเทาดูครับสีเวีย
ไหนพี่แจ็ค
อยู่ทีซีน้องทีซีทีซี
ใช้สีเดียวเวีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาไอ้น้องนี่มันจะคุยด้วยหน่อย
มามา
ไอไอมิน ไอมินไอมินมึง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 ไปถามสภาดีว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีแดงเสียตังค์เท่าไหร่วะว่าเราไหวทุกทุกทุกแก๊งที่เป็นสีแดงตอนนี้
โอ้ยเบลยืนขาสั่นทำไมเบล เบลพอแล้ว
เบลมึงได้ยินป่ะเบล
ไม่ถามดิ
เบล
สู้เขาไม่ได้ครับพี่พี่
เบล ไม่น้องมีมึง
มีแต่หัวเมือง
วิลิสวิลิสมีอะไรป่ะครับ
โอ้โห โอ้ เบล
สดสดไม่มีครับ
โอ้มึงก็นั่งอีกเนาะน้อง
เบลน้องเดี๋ยวพี่ขอ
หยอกเล่นนะพี่พี่เบลหยอกเล่น
ขอโทษครับพี่
พี่เบลหยอกเล่นพี่
ครับพี่
ไม่แต่ผมจริงจังนะครับ
เป็นกูสองหนึ่งแล้วกูสองหนึ่ง
ไอ้เกมไอ้เกมผมเข้าใจนะไอ้แก๊งนานไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีอ่ะ
โอ้โหขอยีฝั่งนี้นะ
เบลเบลด่ามึงไงเนาะ
ไอ้แค่หัวหัวหัวแก๊งติ่มขนาดนี้ลูกแก๊งขนาดนี้
เขาด่ามึงอีกแล้วเนี่ย
ขอพี่แจ็ค
ทำไมถึงทำไมถึงทำไมถึงมึงหรือเปล่าเบลน้องสีแดงอ่ะ
อันนี้ผม ผมผลักพี่เกมรับได้เลยเพราะว่าพี่เกมเป็นหัวเมือง
มึงหรือเปล่า
ปรับก้มนะอุ้ยโอ้โห
ยังไง
พี่เกมหนักจริงพี่
โอ้ย
เอาง่ายๆผมไม่เคยมาโนครับพี่แต่คนเขาพูดกันครับ
โอ้โห
แสดงว่าไอ้พวกที่พูดนี่ไม่เคยเจอพวกผมมาเด็กใช่ไหม
ที่ที่ไหนแต่ไม่ใช่ที่นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไอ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 นั่นมันไปไหนแล้ววะที่เคยอยู่กันลาดกลางลาดกลางแม่งเพิ่งลืมตาปากได้สองสามวันแม่ง
นาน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 
อย่างนี้ผมไม่ยอม
โอ้แรงจัดดอกนี้แรงจัดด่าแล้ววิ่งหนีด้วยด่าแล้ววิ่งหนีด้วย
ใช่ครับเขาด่าแล้ว
เฮ้ย
ครับพี่
มึงตามไปเดี๋ยวมันดิ้นมึงตามไปเดี๋ยวมันดิ้น
เรื่องปั่นจัดเลยอ่ะ
ปั่นปั่นปั่น
โอ้ยเฮียเราเสียเลยสัตว์เอ้ยไมโลโก้เองวีลิสกับไอ้ซีนายคล้ายๆกันวะเขาออกแบบเดียวกันไหมเนี่ย
อ๋อ เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับพี่
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะโดนเขากระทืบทุกวันเลยครับเนี่ย
เบลรับพี่ปะเนี่ยตอนว่างปะเนี่ยน้อง
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่
ไอ้ยังไง
ผมว่าคาเทีย
เกม
พี่เกม
ไอ้เกมเมื่อกี้เขาบอกว่าพูดอะไรแล้ววิ่งหนีทำไมพูดเสร็จแล้ววิ่งหนีทำไม
ไม่กูพูดเฉยๆคำ
เบลเดี๋ยวครับพี่ชาย
แบบ
ครับ อี จี ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
เข้าใจว่าเข้าเข้าใจว่าเก็บกดมานาน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สวัสดี
แรงจัดแรงจัด
สวัสดีครับ
โอ้ไว้ก่อนแล้ว
มันวิ่งหนีอีกแล้ววิ่งหนีอีกแล้ววิ่งหนีอีกแล้ว
มันวิ่งหนีอ่ะ ได้นี่หว่าตรงนั้นน่ะแทงได้แล้ว
ได้
เอาละเว้ย เมืองเอากันแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้ก็ขับไปได้เลย
โอ้โดนโดนโอ้ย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 
สวยสวยอะสวย
พี่เกมขับ ซี แปด เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ
โคตรหายเหี้ยเกมอะ
อะไรวะทำอะไรทำอะไร
พี่โดพี่โดผมขอคุยหน่อยพี่
เอ้ยคุยเรื่องอะไร
พี่คนคนของเรามันครบยัง
สิบละ
มันบอกไอ้น้องมันบอกว่ามันมีเพื่อนอยากมาเล่นด้วย อาวุธครบมือเหมือนกัน มีไม้ห้าปากหลามดำครบหมดเลยแต่ยังไม่รู้เลย มันกำลังจะคุยกับพี่น่ะไอ้นั่นน่ะ แต่ผมบอกไปอยู่ว่าครบสิบแล้วต้องมาลองคุย
ไม่มีมีสำรองได้มีสำรองของครอบครัวมีสำรองเท่าไหร่ห้าปะสำรองอะครอบครัวมีปะมีสำรองปะ
มี
สำรองมีหมดไหม
มีมีมีทุกอย่างใช่ปะที่เนี่ยโอเค
มีมี
มีมีสำรองให้อยู่
เอาหมายถึงครอบครัวเหรอ
ใช่
ไม่รู้ว่ะครอบครัว
ครอบครัวไม่มีไม่ใช่เหรอพี่
เออครอบครัวไม่น่ามีนะ
ครอบครัว
สปอร์ตใช่ใช่
ขึ้นแก๊งดิขึ้นแก๊งเลย